สวัสดีจ้าพี่น้อง
โอ้เปีย
พ่อหน้ากินคือเก่า มาเด้อมาเด้อ ซุปบักมี่ มีผักสะเดา
อืม
แล้วก็อันนี้ ก้อย ก้อยบักเขือเหลืองเขือคืนพี่น้องจ้า
เปิดช่างครับ
มาจ้า กินข้าวนำกันกับยายหนิง กรอบเดียว
อันนี้ว่าลวกดีนะ
พอจ้ะ
เจ้าติดมือวะ หามันหมูท่ากัน
ตรงนี้ อืมติดกัน เขือคืนพลอย ยังผู้หญิงบอกจากซอ
นี่ค่ะ
ข้างหลัง
พัดเอาเขา
อืม ให้อันกินโรงอาหาร
ลาบไก่เด็กพูละหน่อง ยกขันเดียว
อืม หมกเขียดเป็นตัวตัวพี่น้องจ้า ว่าจะเอาเนื้อมาหลับ ลวกผักสะเดา เนื้อบ่งาม บ่ได้ซ้ำ พริกหน่อยๆคือเผ็ดจ้ะ
อืม
หัวหอมกระเทียมงา ตำ มันมีพริกป่น แมงวัน เนาะ
นี่ก็หอมออกหูดัง
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ หยิบตัว พี่น้องเลย แต่ว่าอัน เหลืออยู่ ทอด ตำแจ่วให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้กินนำกัน สะเดา มัน มันงา คือเป็นแจงๆมืดๆบ่
อืม
เป็นแจงๆมืดๆ
ว่าครึ้ม
พระเจ้าว่าพายุเข้าเด้
อืม ครึ้มฝนตก
พายุสิเข้าว่าซั่น คัน พยากรณ์อากาศ กรมอุตุ บอก มันมีผัก น้ำมันเนี่ย อืม เย็นนี่บอบบางไปเบิด อนุญาตเลยพี่น้องเอ้ยอืม มาจากบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่วะ สาม สามมกรา
มันหยัง
เราเลี้ยงเขา ได้มาจากสองเทื่อ ข้าวเจ้า ปุ๋ยหนึ่ง ที่ได้หลายกว่า ข้าวเหนียวสองถุง มันเป็นเพราะหยัง เขาหนักเขาเบาจ้ะ
อืม
คือหมองหอมมาก
อืม
เห็นต้นมัน เหลียวเบิ่งอัน ฟ้าเบิ่งฝนเหลียวเบิ่งอัน ต้นขี้เหล็กมา
เป็นหยัง
มียอดบ่
นี่
เขาข้ามไปจากเบิดบ่
ยังบ่ทันหลายไหน
ได้จักกำกับแกงใส่แดงแซ่บ มื้อนั้นก็หลายโพด จนบ่มีหม้อสิต้ม แต่ก็ต้มเบิด คอยแตะๆลง มันก็จะงบเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้แกงขี้เหล็ก สำหรับยายหนิง ขมนิดๆ อืม ปอกปอกปอกแช่น้ำ ใส่ข้าวคั่วหัวหอม น้ำปลาร้าบีบบักนาวบักขาม ข้าวคั่ว ก้อยมากินกับป่นกับแจ่ว เกลือคืนพี่น้อง อืม มันเป็นน้ำ ก็ขึ้นกรอบ ขัวใส่ไก่ก็แซ่บ ยายหนิงกินฮอดเม็ดฮอดไหนมัน แซ่บพี่น้องจ้ะ มุมเขามุมเดิม
อืม
เจ้าให้ให้หน่อย
กระเทียมเอ็นหอมมันแล้วเฮ็ดเสร็จ
กินเขาอยู่น้ำกันดีๆให้ เอา <laughs> น้ำตาขี้มูกเลย เผ็ด แต่ก็แซ่บ พี่น้องเอ้ย ตำป่นแจ่วแห้ง เขียด มื้ออื่นพุ่นละ
อืม อืม
จักตัว
อืม เนี่ยปากเนาะ
หน้าปากหน้าคางจ้ะ
อืม
จ้ะพี่น้อง ตุ๋ยคำกัน ฝากพี่ฝากน้อง เป็นกำลังแรงใจ ซอยอยู่ซอยสู้ ซอยเบิ่งนะเด้อจ้ะ ทำนี่หรอ เอาเจาะ คือเก่า
อยู่ซ้ำเนี่ยเด้
นี่ทำเนี่ย
นี่หมองเดียว
ฮะ ที่พาออกไปป่า เบิ่งหอยเบิ่งแย่ไข่มดแดง รอติดตาม พุ่นละรอกบเมืองสีว่างแล้วก็เพิ่นสิหยุดงานเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ไปแล้วเด้อบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ